ครับตอนนี้เชฟเขาก็จะมาสาธิตในการแล่ปลาทำซาซิมินะครับนี่จะเป็นเชฟมิวนะครับเชฟมิวสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็ทำอยู่ริมทะเลเลยนะครับเพราะว่าร้านเขาอยู่ริมทะเลนะครับอันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้สร้อยนกเขาครับ
สร้อยนกเขาและเนี่ย
อันนี้กระพงข้างปานครับ
เหรอ
นี่ครับพันมีปาน
อ๋อแล้วนกเขานี่ขันไหมขันไหม
โอ้ขันทุกๆเลยครับ
ทุกเลยเหรอเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาครับ เดี๋ยวจะเริ่ม
อันนี้ก็คือทำซาซิมิใช่ไหม
ใช่ครับ
และและยังไงอันนี้คือยังเอาเกล็ดออกแล้วยังไม่เอาออก
อ่า เราจะมาเลาะหนังออกทีหลังครับ เพราะว่าอันนี้เป็นขั้นตอนการ
เหรอ
dry age ก็คือเราจะไม่เอาเกล็ดออกเพื่อไม่ให้อากาศสัมผัสกับเนื้อโดยตรงจะได้แห้ง
อ๋อแต่อันนี้คือเราเลือดออกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ
อันนี้ก็ทำการแล่นะครับแล่แล่ทั้งทั้งทั้งเกล็ดนี่เลยนะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือปลาไทย
ใช่ครับป๊า
ซาซิมิปลาไทย
ใช่ครับ
เอาส่วนใหญ่ซาซิมินี่มันเป็นปลาอะไรอ่ะปลา
อ่า
ปลาแซลมอน
ส่วน ใช่ครับผม แต่คือผมมองว่า ท่านมันมีขั้นตอนที่ทำให้ปลาไม่คาวอยู่ครับ เราก็มองว่าปลาบ้านเราเนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมากมายมหาศาลครับผม
อืม อันนี้ถ้าเกิดว่ามาทำสดๆแบบนี้นี่ก็คือจะจะแพงกว่าไปทำไปทอดอีกเนี่ย
ถูกต้องครับ เพิ่มมูลค่าคือผมจะซื้อปลาเป็นมาจากชาวบ้านนะครับ
อ่า
แล้วก็เรามาทำขั้นตอนอิเคจิเมะเองครับผม
ขั้นตอนอะไรครับ
อิเคจิเมะครับ
ฮะ
แทงอิเคจิเมะครับ
กินโม่เหรอ ฮะ
อิเคจิเมะครับผม
อ๋อแค่แค่เมะ นะ
ครับผม พอเราทำขั้นตอนนั้นแล้วคือ ปลาเนี่ยครับ เนื้อไม่มีเลือดเลยครับ
โอ้โหนี่เนื้อขาวเลยนะครับเนื้อขาว
นะครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่นะครับปลาเนี่ยสดๆนะครับปลาเขายังใสกิ๊กอยู่เลยเนี่ยตอนที่ร่ำเรียนมานะครับว่าปลาสด
นะครับแทบจะไม่มีไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดก็เราแทงเลือดออกหมดแล้ว
ใช่ครับ
แต่นี้เราก็จะมาเอาแต่เนื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวหนังเนี่ยเราสามารถเอาไปตากแห้งแล้วทอดได้ครับผมทั้งเกล็ดเลย ตามสไตล์ของไต้หวันนะครับ
เหรอ
ที่เขาทอดปลาโดยไม่ถอดเกล็ดออกเกล็ดก็จะฟูขึ้นมาครับ
อ๋อ
แต่ก็จะได้อีก texture หนึ่ง
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าหนังมันน้อยก็ใช้ไอ้เฮ่ได้ป่ะ
โอ้โหอันนั้นไม่ไหวครับไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นพวกพวกผมลองทอดแล้วไม่กรอบครับ
ไม่ใช่เหรอ ไม่กรอบนะไม่กรอบมั่วนะข่าวมั่วหนังมันหนาขนาดนั้นใครจะเอามาทำทำทำนี่คือการเลาะหนังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลาะเอาแต่เนื้อ
ถูกต้องครับ เราจะ เอาหนังไปทำอย่างอื่นครับ
ไขมันปลานี่ก็จะเป็นมันดีอะว่าง่ายๆนะมันดี
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าเมนูนี้ขายดี
ขายดีครับ
ขายดีประจำร้านเลยเหรอ
ครับ อาทิตย์หนึ่งตกประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลแล้วครับ
โอ้โห
ปลาอย่างเดียวนะครับ
ปลาปลาปลาดิบอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ อ่าเราจะ
เดี๋ยวไปกับการจัดจานก่อน
เอา
เอาน้ำแข็งโปะก่อน
เอาละครับ เราก็จะเริ่มจากสไลด์
แล่นะครับแล่
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องไปเรียนมานะ
ครับผม
อืมจัดวางนี่นี่นี่ดูดูนี่ ไม่รู้เรื่องเลยนง ทำแต่ผัดกะเพราอย่างเดียว นี่นะครับอยากกินอ่าซาซิมิปลาไทยก็มาได้นะครับที่ร้านอะไรครับเนี่ย
อ่าร้านอาหารอันปลักครับผม
อันปลัก
ใช่ครับผม
อ๋อ
มีคาเฟ่ด้วยครับผม ของเราจะมีทั้ง
ร้านอาหารชื่ออันปลัก
ใช่ครับผม
อ่าแต่ว่าอยู่อยู่ในอยู่ในรีสอร์ทอยู่ในรีสอร์ทบ้านบุญเพชร
อันปลักบีครับผม รีสอร์ทใช่ครับผม ใช่ครับ
อืมอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ โอ้โหนี่
นะครับจูวะ
ไม่ต้องไปกินแซลมอนแล้วครับแพงๆนี่ ปลาไทยนี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ครับผมอ้าวสวัสดีครับอนุย ได้ครับ
ไอ้ซาซิมินี่เราต้องมีมีมีหัวปลามาโชว์ด้วย
ใช่ครับผม
โชว์ความสด นี่นะครับนี่นี่ปลาสร้อยนก อ่ะลิ้นพันปลาสร้อยนกเขาซาซิมิพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนี่นะครับฝีมือเชฟมิวอือหือตบมือตบมือ อันนี้กินกับน้ำจิ้มยังไงครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมีที่โต๊ะครับจะมีโชยุวาซาบิวาซาบิเป็นขูดสดนะครับแล้วก็มี ซีฟู้ดบ้านเราครับ
ซีฟู้ดบ้านเรา
พริกเกลือครับพริกเกลือ
อ่าพริกเกลือพริกเกลือเอาได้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 
ครับผม
มาครับ ซาซิมิปลาไทยปลาสร้อยนกเขา นกเขาขันกรู นี่ เอาอะไรก่อน วาซาบิพอไปป้าย อันนี้ขูดใหม่เหรอ ขูดสดขูดสดอ่าซีฟู้ด แล้วก็โชยุอ่าเอาให้ครบเลย อือหือ เดี๋ยว อืม นุ่มนวล ไม่คาว อือหืออร่อยมาก โอ้ย ต่อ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  มาวาซาบิมา นิดเดียวพอผมไม่ ไม่ถูกกับวาซาบิเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหนี่ขนาดนี้ก็เตี๋ยวแล้วนะเอา อืม อืม โอ้ยไม่ถูกกับวาซาบิ